วิธีการส่งไฟล์ไร้สายง่ายๆ ระหว่างโน้ตบุ๊กมือถือแท็บเล็ตผ่านตัวโปรแกรม Send Anywhere ทำได้ทั้งบนโน้ตบุ๊ก Windows iPad MacBook แล้วก็มือถือ Android จะมีวิธีการยังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราบนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลจะมาสอนวิธีการส่งไฟล์ไร้สายกันแบบได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแอดมินบอลเคยสอนตัวใช้ Nearby Share ไปแล้วของ Windows สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีหลายคนสอบถามมาว่าแล้วมีวิธีส่งไฟล์ระหว่างมือถือกับโน้ตบุ๊กได้ไหมนะครับผม อันนี้คือไอ้บอลไปค้นพบวิธีที่สามารถทำได้ทุกแพลตฟอร์มเลยง่ายๆนะครับผมผ่านตัว Send Anywhere นะครับ ซึ่งสามารถส่งไฟล์ได้ผ่านเบราว์เซอร์เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นบนมือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยไอ้บอลแนะนำว่าให้ลงแอปไว้ดีกว่า ซึ่งเจ้าตัวโปรแกรม Send Anywhere เองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ฟรีด้วยนะครับผม โดยจะมีขั้นตอนวิธีการรับส่งไฟล์ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะผมให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดแอปตัว Send Anywhere นะครับผมคือมีทั้งบน Play Store แล้วก็ App Store เลยนะครับ เดี๋ยวบอลทำการดาวน์โหลดให้ดูเลยนะครับนี่นะหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับผมชื่อ Send Anywhere นะครับผมกด install ไปเลยครับตัวไฟล์มันแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเมกเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวบอลจะมาทดสอบโอนไฟล์จากตัวโน้ตบุ๊ก Windows มายังมือถือเครื่องนี้นะครับผมโดยตัวโน้ตบุ๊กนะครับผมไม่จำเป็นต้องติดตั้งแอปอะไรเลยนะครับผมสามารถใช้ผ่านเบราว์เซอร์ได้เลยนะอ่ะให้บอลจะทดสอบให้ดูนะครับขั้นตอนแรกก็คือเข้าที่เว็บไซต์ Google นะครับผมพิมพ์คำว่า Send Anywhere ไปนะครับตามนี้นะ Enter นะครับแล้วก็จากนั้นผมเข้าลิงก์นี้นะผมตัว Send Anywhere File Transfer นะครับตัวเว็บของเขาจะเป็น send anywhere dot com นะครับพอขึ้นหน้านี้มานะผมก็ทำการอัปโหลดไฟล์ที่เราต้องการจะส่งนะผมกดเครื่องหมายบวกนะผมเลือกไฟล์ที่เราต้องการ หรือว่าจะลากไฟล์จากหน้าเดสก์ท็อปก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวบอลขอลากไฟล์จากหน้าเดสก์ท็อปเอาแล้วกันเนาะเนี่ยครับลากไฟล์วิดีโอนี้ไปเลยแปะเข้าไป ตัวไฟล์ที่บอลส่งนะผมเป็นไฟล์วีดีโอขนาด ห้าสิบห้า เมกนะครับกด send สีแดงตรงนี้ จากนั้นก็รอดูโฆษณาสักประมาณ ห้า วินะครับ แล้วก็กด skip ข้ามไปได้ รอมันอัปโหลดสักครู่หนึ่งพอขึ้นหน้านี้มานะผมเราก็สามารถทำการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าใส่รหัส หก หลักตรงนี้ที่โปรแกรมที่เราโหลดมาก็ได้นะครับในวันขอใส่รหัสจากในโปรแกรมแล้วกันนะครับผมยกตัวอย่างนะอันนี้ในมือถือนะครับนี่คือเพิ่งเปิดครั้งแรกเลย allow ไปครับอืมแล้วก็ตรงเมนูด้านล่างนะผมจะเห็นนะว่ามีเมนู Send กับ Receive นะผมในที่นี้เราจะรับไฟล์จากตัว Windows นะครับผมก็กด Receive นะครับแล้วก็ใส่รหัสไปนะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสอง ตามนี้นะครับผมไฟล์ก็จะมาแล้วนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็คือไฟล์กำลังดาวน์โหลดแล้วนะผมซึ่งความเร็วในการอัปโหลดแล้วก็ดาวน์โหลดเนี่ยขึ้นอยู่กับเน็ตของเพื่อนนะ อันนี้คือโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในส่วนของ iPad ก็ทำเหมือนกันนะผมก็จะมีเมนู Send นะครับผมเมนู Receive นะครับผมถ้าจะรับไฟล์จากตัว Windows นะครับผมก็ไปตัวที่เมนู Receive อันนี้นะครับผมแล้วก็ทำการใส่รหัสเข้าไปหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอ่ะนี่เลยครับ ก็จะเป็นไฟล์ก็จะส่งจากตัว Windows มายัง iPad แล้วนั่นเองนะ ก็คือดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนบน MacBook นะครับผมที่เป็น Mac โอ เอส เนี่ยก็ทำแบบวิธีเดียวกันเลยนะครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์ send anywhere dot com นะครับผมแล้วก็ใส่รหัสตัว receive ไปนะครับอ่ะอันนี้จะมีโฆษณาด้วยนะครับผมกด skip ข้ามอ่ะตอนนี้ก็คือดาวน์โหลดไฟล์จากตัว Notebook Windows มายัง MacBook แล้วนั่นเองนะครับผมจะขึ้นดาวน์โหลดที่มุมล่างซ้ายตรงนี้นะ อันนี้คือบอลเปิดผ่านตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับผมโหลดเสร็จแล้วอ่ะก็เล่นได้นะอ่ะเป็นฟุตที่ไอบอลเคยถ่ายไว้เมื่อนานมาแล้วประมาณนี้เนาะทีนี้นะผมมาดูในกรณีที่แบบเราจะส่งไฟล์จากมือถือไปยังคอมกันบ้างนะครับผมนี่คือไอบอลยกตัวอย่างมือถือ Android นะครับผม iOS หรือว่า iPad ก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือเข้าไปตัวที่แอป Send Anywhere นะครับผมไปที่แถบ Send นะครับตรงนี้แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจะทำการส่งนะครับผมในที่นี้บอลขอเป็นรูปข้าวแล้วกันนะครับผมสามารถเลือกได้ด้วยนะครับผมส่งสามไฟล์พร้อมกันนะแล้วก็กด Send ไปครับนะครับผมก็จะได้รหัสหรือว่า คิว อาร์ code มานะครับผมแล้วก็เอารหัสตัวนี้เนี่ยไปใส่ตัวโน้ตบุ๊กหรือว่าเครื่องที่เราจะทำการส่งนะครับให้วันขอไปที่โน้ตบุ๊ก Windows แล้วกันนะครับผมใส่รหัส สอง แปด สอง
สองศูนย์เจ็ดแล้วก็ enter ไป
รอดูโฆษณาสักห้าวิไฟล์ก็จะมาเป็น zip ให้เลยนะครับผมอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะคือมันรวมไฟล์เป็น zip ให้เป็นไฟล์เดียวนะครับลองเปิดมาดูก็จะมีตัวสามไฟล์นี้นะครับผมขอแยกไปหน้าเดสก์ท็อปแล้วกันลองเปิดดูว่ารูปมันมาจริงไหมนะอ่ารูปก็มาแล้วนะผมเป็นน้องปลากัดที่ ห้องแอดมินบอลเองนะครับแล้วก็รูปข้าวที่เพิ่งกินไปเมื่อเที่ยงนี้
Okay.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิธีการส่งไฟล์ไร้สายผ่านตัวแอป Send Anywhere นะผมบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะผมไอ้บอลนี่ยกนิ้วให้เลยนะผมสามารถส่งผ่านหากันได้ทุกแพลตฟอร์มนะผมแต่ต้องบอกก่อนว่าความเร็วในการรับส่งไฟล์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆด้วย แล้วก็ถามเพื่อนคนไหนผมมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงอยากให้บอลแนะนำทิป trick อะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ